วันนี้ภารกิจคือมาสรงน้ำพระพุทธเมตตานะคะ ไปกัน
ปกติตรงนี้คือห้ามผ่านนะคะ แต่วันนี้มีสรงน้ำพระพุทธเมตตาค่ะ วันนี้อนุโลมได้1วัน ไปค่ะ
ถึงแล้วค่ะ
วันนี้มาสรงน้ำพระนะคะ
ลานพระพุทธเมตตานะ พอเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บก็จะเจอป้ายนี้เลย
นี่คือ ลวดนะคะ เห็นไหมลวด ลวดนี้คือปล่อยกระแสไฟแล้วนะคะ ก็คือเจ้าหน้าที่เตือนเราแล้ว เพราะฉะนั้นเรามาทีหลังรักษาตามกฎนะคะ แล้วก็อย่าไปยุ่งกับสายไฟค่ะ เราค่อยๆลอดค่ะ ค่อยๆลอด
เมื่อมาถึงคุณแม่กับพี่น้องก็เตรียมน้ำไปส่งพระนะคะ ก็จะมีน้ำเตรียมไว้ให้พร้อมน้ำอบน้ำหอม แล้วก็มีขัน เตรียมเสร็จแล้วก็ไปทำการไหว้พระขอพรนะคะ หลังจากนั้นก็ไปสรงน้ำพระกันค่ะ
ค่ะ
ก็จะส่งกันแบบนี้เลย สาธุค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ คุณแม่และก็พี่น้องค่ะ ส่วนปุ้ยเองก็ไหว้พระนะคะ แล้วก็ขอพรท่าน สรงน้ำท่าน แล้วก็สรงน้ำพระแก้วมรกต แล้วก็พระรูปอื่นๆด้วย แล้วก็เป็นคุณแม่นะคะ ก็จะค่ะ ค่อยๆส่งไปนะคะ ทุกท่านก็ได้ทำตามเจตนารมณ์ของตัวเองแล้ว รู้สึกว่าปลาบปลื้มกันมากทีเดียว
นี่คือเสียงอะที่แปลว่าปล่อยกระแสไฟนะคะ นี่ ขากลับคือปิดแล้วค่ะ เรียบร้อยคือทีมเราเป็นทีมสุดท้ายที่ให้เข้านะคะ หลังจากนั้นก็คือไม่ให้เข้าแล้ว บายบายกินข้าวค่ะ แล้วก็ลง ฝนเริ่มละ ฝนเริ่มมาละ
ต่อมาก็มาส่งเจ้าปู่ผาคำนะคะ
ไปแม่พาไปส่งตาทางนี้
ตรงนี้เจ้าหน้าที่ยังสรงน้ำพระกันอยู่ ก็จะมีเครื่องเสียง แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เราก็ไปร่วมจอยได้เลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่คะ อิ่มมาก ได้มากินข้าวแล้วก็กลับงี้เนาะ กินข้าวแบบที่ราบมันไม่อร่อยอ่ะ ต้องมากินที่ราบสูง